สวัสดีค่ะ พบช่องพังยายแสนหลวงนะคะ วันนี้จะให้ทุกท่านมาดูเสาของคุณยายแสนหลวงนะคะ ได้เสามาแล้วนะคะ ตอนนี้ กี่ต้นเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้นค่ะ ได้เสามาแล้วนะคะ 13 ศอกนะคะ เตรียมการแล้วนะคะ ได้เสาแล้วนะคะ แม่ๆ จ๋า ตอนนี้ได้เสามาแล้วนะคะ คุณยายแสนหลวงได้จัดเตรียมเสามาเรียบร้อย เหลือเหล็กสันไทยนะคะ เหลือเหล็กแล้วก็สันไทยแล้วก็ช่างนะคะ ตอนนี้ก็สะสมคะแนนไว้นะคะ เพื่อต่อเติมบ้านให้คุณยายแสนหลวงนะคะ หกเสานะคะ เราจะขึ้นต้นสองเสาอยู่หลังนี้นะคะ สองเสานี่ค่ะ ต่อจากน้องสมหวังนะคะ ต่อจากน้องสมหวังให้คุณยายอยู่แถวนี้นะคะ นี่เป็นตอม่อนะคะ เป็นหลักที่ยายแสนหลวงอยู่เมื่อคืนนะคะ ต่อจากตรงนี้นะคะ เป็นสองเสาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ท่านที่ใจดีใจบุญนะคะ อุดหนุนเมตตาคุณยายด้วยนะคะ คุณยายสะสมคะแนนนะคะ เพื่อจะต่อเติมบ้านแล้วก็เปลี่ยนเสาใหม่นะคะ บ้านเก่าของคุณยายก็ผุแล้วนะคะแม่จ๋า เดี๋ยวเชิญท่านไปดูเสาของคุณยายนะคะ อันนี้เป็นบ้านน้องสมหวังนะคะ เดี๋ยวจะต่อตรงนี้ละค่ะ เนี่ยต่อตรงนี้นะคะ ต่อลงไปนะคะ เป็นต่อกันสาดแล้วก็ให้คุณยายแสนหลวงอยู่ด้วยกันกับน้องสมหวังกลางคืนนะคะ อยู่ใกล้ๆพ่อควานนะคะ เวลาหลุดเวลาอะไรจะได้มองเห็นนะคะแม่ๆ ต้นกล้วยนะคะ ไม่มีอาหารด้วยนะคะ ตอนนี้มีแต่อาหารอ่อนๆ นะคะ นี่มาพบคุณยายแสนหลวงแล้ว คุณยาย สวัสดีตอนเช้าคุณยายจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายตอนเช้านะคะ ฝากติดตามคุณยายแสนหลวงด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ช่วยเมตตาคุณยายแสนหลวงด้วยนะคะ ดูเสานะคะแม่ <laughs> ดูเสาคุณยายนะคะ นี่หนึ่งเสานะคะ เสานี้ผุแล้วนะคะ เตรียมไม้เตรียมเสาที่จะมาเปลี่ยน นี่เสาที่สองนะคะ เสาที่สองนะคะ มีเสา โอ้โห เห็นเสาแล้วน่าสงสารคุณยาย กลัวฝน กลัวฝนพายุเริ่มจะมาแล้วนะคะ แม่คิดว่าจะเปลี่ยนเร็วๆนะคะ รอช่างนะคะ รอช่าง ตอนนี้ก็หาคะแนนสะสมคะแนน นี้เสาที่สามนะคะ เสาที่สามนะคะ มีลวดด้วยนะคะแม่ ลวด ลวด นู่น ต่อไปนู่นข้างบนนะคะ นู่นไปหาข้างบนเลย เสามันไม่สวยนะคะ เลยจะเปลี่ยนเสาใหม่ นี่เสาที่สี่นะคะ โอ้ย น่าสงสารมากเลยนะคะ เสาที่สี่ เสาที่สี่ของคุณยายแสนหลวงไปหมดแล้วค่ะ แม่ควานไม่ได้โกหกนะคะ แม่ควานพูดจริงๆนะคะ หาคะแนนให้ช่างก่อนนะคะ หาคะแนนให้ช่างตอนนี้ แล้วก็จะต่อเปลี่ยนเอาเสานี้ออกนะคะ แล้วจะเอาเสาใหม่มาเปลี่ยนนะคะแม่ ดูข้างบนเลยนะคะ เสาเล็กมาก ผุหมดแล้วนะคะ มีลวดหนามนะคะ คุณยายดื้อนะคะ เตะปูนเสาออกหมดแล้วนะคะแม่ เห็นไหมคะ โอ้ย ปลวกแคะหมดแล้วนะคะ ปลวกแคะหมดแล้ว สงสารมากเลยนะคะ เสานี้ก็จะไปแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ควานได้สี่เสาแค่นั้นเองนะคะ ถ้าได้คะแนนเยอะก็จะมาเปลี่ยนหมดเลยนะคะ นี่เสาที่ห้านะคะ ไปหมดแล้วนะคะ ไปหมดแล้ว ตอนนี้ไปหมดแล้วนะคะ นี่มีหกเสานะคะ นี่เสาที่หกนะคะ เสาที่หกก็เริ่มจะไปแล้วนะคะ แม่ควานก็จะหาคะแนนเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ โอ้ย หาคะแนนก็ยากนะคะ บางวันก็ไลฟ์กลางคืนก็ไม่หมดเลย เหลือเต็มเลยนะคะ ผลไม้นะคะ ฝากเมตตาคุณยายด้วยนะคะ นี่คุณยายยืนกินหญ้ายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ วันนี้หนาว <laughs> รอยคุณยายนอนเมื่อคืนนะคะ อร่อยไหมคุณยาย เมื่อคืนนี้คุณยายมีแม่ใจดีมาเมตตานะคะ แม่ควานทำมาเยอะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ช่วยแวะอุดหนุนเปลี่ยนเสาใหม่ให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายแสนหลวงนะคะ อันนี้เป็นบ้านของคุณยายแสนหลวงนะคะ คุณแม่ ดูเสาไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เสาใหม่มาอย่างสวยนะคะ คุณยายจะได้เสาใหม่แล้วนะคะ รอคะแนนให้ช่างก่อนนะคะ สะสมคะแนนให้ช่างก่อนนะคะ ช่างเอา 5,000 คะแนนนะคะแม่ เปลี่ยนเสาใหม่เอา 5,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้สะสมอยู่นะคะแม่จ๋า ช่วยแม่เมตตาด้วยนะคะ เมตตาคุณยายนี่บ้านน้องสมหวังนะคะ บ้านน้องสมหวังก็จะดีกว่าคุณยายไปหน่อยหนึ่งนะคะ มีบ้านไม้นะคะ นี่เสาเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เสาคุณยายแสนหลวงเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไม้ท่อนนะคะ ไม้ท่อนใหญ่มากเลยนะคะ ต้องมีคะแนนหารถมายกเคนนะคะ เอาเคนมายกขึ้นนะคะ โอ้มันเปลืองหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ ต้องหาคะแนนเก็บสะสมไว้ก่อนนะคะ แม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเมตตาด้วยนะคะ ช่องพังยายแสนหลวงน้องสมหวังนะคะ นี่เสาคุณยายยาวมากเลยนะคะ สองเสานี้ จะขึ้นตรงนี้นะคะ สองเสาเนี่ย จะต่อออกให้คุณยายอยู่กับ น้องสมหวังนะคะ นี่เป็นตอหม้อนะคะ เป็นตอหม้อของคุณยายอยู่เมื่อคืนพ่อควานก็มาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนคุณยายนอนตรงนี้นะคะ แต่ไม่มีหลังคานะคะแม่ <laughs> คุณยายนอนไม่มีหลังคานะคะ ตอนกลางคืนนะคะ แล้วแม่ควานก็จะต่อมาให้มีหลังคานะคะ ก็จะเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ช่วยอุดหนุนเมตตาคุณยายแสนหลวง กับน้องสมหวังด้วยนะคะ หาคะแนนเยอะเลยนะคะ ที่จะต้องใช้นะคะ เปลี่ยนเสาใหม่ให้คุณยายด้วยนะคะ และจะต่อเติมบ้านตรงนี้ให้คุณยายด้วยนะคะ คุณยายจะได้อยู่สบายๆเวลาฝนตกนะคะ 6 เสาแล้วนะคะ ทั้งหมดได้6เสาไปหลังเก่า4เสานะคะ แม่ เอามาหลังใหม่2เสานะคะ เนี่ยหลังเนี้ย หลังที่จะต่อขึ้นมาเนี่ยนะคะต่อออกมาข้างนอกนะคะ ตรงพ่อควานเก็บขี้ช้างนะคะนี่ตอหม้อของคุณยายอยู่เมื่อคืนนะคะ ตอนนี้เอาคุณยายออกไปอยู่บ้านแล้วนะคะเข้าบ้านหลังเก่าแล้วนะคะ นู่นยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนเย็นแม่ควานก็เปิดไลฟ์สดอยู่นะคะ ติดตามด้วยนะคะอุดหนุนด้วยจ้า แวะเมตตาแวะอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้คุณยายแสนหลวงด้วยนะคะวันนี้ได้แค่นี้นะคะพบกันใหม่นะคะ <laughs> พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอสวัสดีนะคะสวัสดีจ้า